ความรักเราคมเมื่อตอนลมหนาว มองเห็นข้าวเบาสุกเรืองสีทอง อ้ายเคยให้สัญญา จะมาเกี่ยวข้าวกับน้อง ก่อนเดือน 12 ลมล่องคอยจ้องมองทาง ใครเขาควงแขนมีแฟนสุขสม ท่ามกลางสายลมมีคู่เคียงข้าง แต่น้องต้องยืนเดียวดาย ข้างกายมีแค่ตอฟาง อยากรู้ใจคนเสียจัง เป็นหยังบ่จำสัญญา สัญญาอยู่นาปีนั้นล่ะ สัญญาอยู่นาปีนั้น เฮาคุยกันละอยู่ข้างโพนคอย อ้ายสาบานคำหวานจ่อยๆ ลงคอยคิดนำ พอแต่ดำนาแล้ว รถสองแถวละพาอ้ายไกลห่าง บอกว่าไปละหางานรับจ้าง เสร็จแล้วสิอวยคืน น้องมายืนซมซอเกี่ยวข้าวดอรออ้ายกลางท่ง เกี่ยวข้าวของอ้ายก็ยังบ่โค้ง ลงจุยอยู่บ่อนใด คิดไปฮอดคำคนลือ คมเคี้ยวบาดมือ เจ็บจนมีน้ำตา เขาบอกว่าอ้ายอยู่ในเมืองหลวงเริงร่า ลอยหน้าลอยตา ควงสาวเที่ยวบาร์ทุกคืน อ้ายคงลืมสินอ สัญญาข้าวดอ ทิ้งคนรอสะอื้น ก้มเกี่ยวข้าวดอรออ้ายพาใจกลับคืน ก้มเกี่ยวข้าวดอรออ้ายพาใจกลับคืน ถ้ามีคนอื่นช่วยส่งข่าวมา ให้รู้ตัว